การเงินการงานความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะ เรามาดูการงานก่อนนะคะ การงานคุณอาจต้องเดินทางไกลนะคะอาจต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานห่างไกลบ้านเมืองนะคะ ขอให้คุณอดทนนะ แสงสว่างรอคุณอยู่นะคะ พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นแสดงว่าอนาคตไปไกลงานที่คุณกำลังไปนี่นะคะ จะสร้างอนาคตที่ดีให้คุณนะคะสำหรับท่านที่ทำงาน มีองค์กรอยู่แล้วหรือมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณอดทนนะนะคะวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่อนาคตนะคะ รับรองว่าอนาคตสดใสคุณเห็นดวงอาทิตย์ไหมคะ สาดแสงนะคะ รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ วันนี้คุณอาจจะเหนื่อยอนาคตคุณสดใสแน่นอนนะคะ อดทนนะคะ สู้ๆนะคะ ส่วนการเงินการเงินนะคะ มีผู้ใหญ่คอย support นะ อาจจะเป็นพ่อเรา แฟนเราหรือว่าผู้ใหญ่ใกล้ตัวหรือคนบางท่านที่โชคดีหน่อยก็มีสายเปย์สายยวนเนาะการเงินช่วงนี้ดีค่ะ มีคนคอย support นะ อ่ะมาดูความรักนะ ความรักขอใบดีๆสักใบซินะคะ ความรักอ่ะ ปึ้งอ่ะความรักช่วงนี้นะคะเรื่อยๆนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ของกันและกันอ่ะความรักก็จะไม่หวือหวาช่วงนี้นิ่งหน่อยนะคะ นิ่งนิดนึงนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างทำงาน ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ใครเข้ามานะคะ เช็คประวัตินิดนึงนะคะบังเอิญ เขาอาจจะโสดไม่จริง อาจจะเป็นเราอาจจะเป็นคู่แทรกคู่ซ้อนนะคะทำให้อนาคตมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เช็คประวัติคนที่เข้ามาช่วงนี้ด้วยนะคะ คนโสดส่วนโชคลาภนะคะ โชคลาภมีนะอ่าโชคลาภคนเจ็บคนจากนะคะอ่าให้โชคหรือทะเบียนรถให้โชคนะคะ สื่อนำโชคนะคะ ทะเบียนรถหรือคนเจ็บคนจากนะ อายุของพวกเขาเลขหน้าไพ่นะคะคือหนึ่งสามนะ ส่วนใบที่สองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ เจ้าที่เจ้าทางพระในโบสถ์ใหญ่ๆให้โชคนะคะไหว้พระขอพรแล้วได้โชคเลขหน้าไพ่คือห้านะคะ ส่วนใบที่สามนะคะอ่าถือศีลกินเจสวดมนต์ไหว้พระทำใจให้เป็นกุศลนะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคนะสวดมนต์นั่งสมาธิเลขหน้าไพ่คือสองนะคะ ขอให้ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอ่ามีความรักที่ดีมีโชคมีลาภนะคะ การงานขอให้มีอนาคตนะคะ